นี่คือกะเพราที่อร่อยที่สุดในแม่ริม เพราะเขาใช้พริกแห้งทอดในการผัดทำให้กะเพราร้านนี้หอมกลิ่นพริกทอดไม่เหมือนร้านไหนมาก่อน และที่สำคัญราคาสบายกระเป๋ารสชาติก็อร่อยมากๆ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านกะเพราแม่ริมหอมกลิ่นพริกทอด ร้านจะอยู่ข้างในเดอะกาดฝรั่งแม่ริม ให้เข้ามาที่ลานจอดรถข้างในสังเกตป้ายสีแดงๆ เมนูกะเพราพริกแห้งเริ่มต้นแค่ 45 บาท และเมนูพระเอกราคาแค่ 60 บาทเท่านั้น ใครที่ชื่นชอบในการกินกะเพราอยากให้ลองเปิดใจมากินร้านนี้ดู เพราะร้านนี้เขาใช้พริกทอดในการทำผัดกะเพรา เคล็ดลับของเขาก็คือการใช้น้ำมันที่อยู่ในพริกทอดนำมาผัดจะทำให้กะเพรามีความแห้ง ไม่อมน้ำมันแถมยังหอมกลิ่นหอมจากพริกทอดอีกด้วย จานนี้คือกะเพราหมูกรอบนะครับเมนูพระเอกของเรา กินกับไข่แดงเยิ้มๆบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรอร่อย กลิ่นพริกทอดของเขาคือหอมขึ้นจมูกเลยทุกคน และพลาดไม่ได้กับเมนู3ชั้นคั่วกะเพรา เมนูนี้เขาก็ใช้พริกทอดที่โขลกด้วยมือเหมือนกันครับ ยิ่งใส่ใบกะเพราก็คือยิ่งเพิ่มความหอมเข้าไปอีก และ3ชั้นคั่วของเขาคือดีงามมากๆ เพื่อนบอกเคยกิน3ชั้นคั่วกะเพราพริกแห้งครั้งแรก หอมกลิ่นพริกทอดติดใจสุดๆครับ แล้วก็ยังมีเมนูกะเพราหมูสับพริกแห้งที่เขาขายในราคาแค่ 50 บาท ใช้พริกทอดสูตร signature ของทางร้าน และทุกคนดูนะครับว่าตอนเขาผัดแทบไม่มีน้ำมันเลย พริกทอดของเขานอกจากจะเพิ่มกลิ่นหอมแล้ว ยังดีต่อสุขภาพอีกด้วย ใครที่ยังไม่เคยกินกะเพราพริกแห้งนะครับบอกเลยว่าต้องมาลองสักครั้งหนึ่งรับรองเลยครับว่าจะต้องติดใจความหอมความอร่อยไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน ที่ร้านยังมีเมนูอื่นๆให้ได้ลองชิมอีกด้วย ใครที่ไม่ทานเผ็ดนะครับแนะนำให้แจ้งทางร้านก่อน เพราะพริกทอดของเขาคือเผ็ดแซ่บถึงใจมากๆ ร้านเปิดทุกวัน8โมงถึง2ทุ่มตามมานะครับ